โอ้มาหลบมุมอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้โห นี่
ไส้อั่วครับ
ทำไส้อั่วย่างไส้อั่วโอ้โหเตาถ่าน DIY ใหม่เหรอ
ครับ
โหทำซะแบบ <laughs> นะคะทำไส้อั่วค่ะทุกคนนี่ทดลองทำใช่ไหม
ครับผม
นะคะเมื่อกี้นี่คำไม่ขมักเขม้นเหลือเกินนะคะทำไส้อั่วนี่คือเตาถ่านนะคะ
เตาถ่านนะ
ทำเอง ได้เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ครับผม
มีใครเหมือนไหมเนี่ยเตาถ่านเนี่ยนะคะ
<laughs>
นี่ต้องคอยพัดยุงโอ้ยเรื่องกับข้าวเนี่ย
คือเราค่อยๆย่าง
ไว้ใจจริงๆนะ
เนาะใช้เตาถ่านเนี่ยเราต้องค่อยๆย่างไป
ใช้เตาถ่านต้องใจเย็นใช่ไหม
เออ ต้องใจเย็น
จึงจะอร่อยใส่ใจทุกขั้นตอนนะคะ นี่ ทำเยอะขนาดนี้กินกี่วันคะพ่อนะคะ หอมเลยนะเนี่ยกำลังหอมเลยนะย่างเตาถ่านนะเตาถ่านต้องอยู่ไกลขนาดนี้เชียวละ
หอมมากหอมมากเลย ครับ
ได้บรรยากาศก็ว่าหายไปไหนนะคะเห็นทำไส้อั่วตอนช่วงบ่ายนะคะช่วงบ่ายเห็นทำอยู่ก็ว่าหลบไปไหนหายไม่เจอนะคะที่แท้อ๋อมาทำเตาอยู่หลังบ้านนะคะมาย่าง
<laughs>
ไส้อั่วอยู่หลังบ้านนี่เองนะคะเนี่ย เรื่องกับข้าวนะคะใครอยากคอมเมนต์ว่า จะต้องเชียร์ผัวจะต้องทำกับข้าวให้กินอย่างนู่นอย่างนี้ไม่ต้องเชียร์ค่ะคือแกจะทำของแกทุกวันทุกวันอย่างเนี้ยตั้งแต่อยู่ด้วยกัน20
ครับ
ปีนะคะก็จะเป็นอย่างเนี้ยทุกวันเลยนะคะไม่ต้องบอกไม่ต้องกล่าวไม่ต้องอะไรคืออยากกินอะไรแกก็จะทำนะคะบางทีนานๆน้องแก้วอยากกินอาหารพื้นบ้านของตัวเองก็ทำอย่างนี้ค่ะถ้าหาไม่เจอไม่ต้องไปไหนหรอกค่ะแกก็จะอยู่ห้องครัวแกก็จะทำงานจุกจุกจิกจิกของแกไปนะคะไม่มีใครบังคับไม่มีใครที่จะ โอ้ยจะต้องอย่างนู้นอย่างนี้นะอย่าไปคิดเลยเรื่องกับข้าวนี่แกทำมาตลอดชีวิตเอาอย่างนี้แล้วกันนะ
คือ ถ้าทำกินเองเนี่ย
ค่ะ
มันทุกอย่างเนาะปลอดภัยเนาะ
ค่ะ
อืม
เนี่ยต้อง
อนามัยด้วยเนาะ
ใส่แมสตลอด
ครับ
แมสก็สไปเดอร์แมน
อืม เราทำแบบว่าอย่างในครอบครัวกิน
เออ
เพื่อสุขภาพตัวเราด้วยเนาะ
ใช่ คือแก
ใส่อะไรเราไม่ได้ใส่สิ่งที่มัน ที่มันอะไรอะไรต่างๆเราไม่ใส่อะแล้วก็เอาสีธรรมชาติเอา
คือจะเน้น เรื่องสุขภาพมากๆนะ
กินธรรมชาติอย่างนี้ยเนาะ
ใช่นี่ไส้อั่วก็
ครับ
ไม่มี อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรใส่สีผสมอาหารหรือใดๆไม่ได้ใส่เลยคือ
อืม
สดสด สดสดทำสดสดกินสดสดนะสะอาดปลอดภัยล้างแล้วล้างอีกอย่างนี้ค่ะ
แต่ถ้าเราใส่พริกแดงมันก็สีจะเข้มขึ้นเนาะ
ค่ะ นี่ย่างก็ต้องค่อยๆย่างดูนะเตา
ครับต้องใจเย็นครับทำ
ของเขานี่ไม่ยากหรอกเขาใส่เตาอบใส่อะไรไปแป๊บเดียวก็เสร็จอันนี้ต้องโอ้โห
ครับ
ต้องคอยมาย่างมา
นี่เราย่างจริงๆนะย่างจริงๆของแท้ครับ
ย่างของแท้ย่างของแท้นะคะ ดูนะคะดูนะคะ FC ดูค่ะอันนี้เตาก็ทำเองนะ
ครับผม
นี่เตาก็ทำเองนี่ค่อยๆย่าง
เรา ก็ทำเอง เก็บนู่นเก็บนี่มาทำนะ
<laughs> นี่ค่ะ นี่นะคะไส้อั่วนะคะไส้อั่วลุงกำนันแล้วเนี่ย
เออ ครับไส้อั่วครับ อืม
เดี๋ยวอีกหน่อย FC ต้องถามแน่เลย
นี่ก็ หลังไม้อะที่ใส่อันนั้นมานี่มาแล้วก็ทำต่อแค่นะ
DIY จากลังไม้นะคะ ก็มาทำเป็นเตาปิ้ง อ่ะก็ไปอ่ะควบค่ะ
แล้วก็ปิดไว้อย่างนี้
นี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ